งวดที่แล้วได้เลขหยัง
อันแอดมินย่างไปเบิ่งอยู่ฝาอันปิดกล่องน้ำมันเด้อค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เขียนให้ก็ยังค่ะ
นี่ 58 158 เอาไผมาเขียนให้
ก็จังว่าผู้ใดมางวดที่แล้วนั่นค่ะ
ก็เลยมาเบิ่งอยู่นี่
แล้วหนูก็เลยมาแก้เพิ่นแต่ว่าก็เลยมาขอใหม่นำค่ะ
โอ้ อันนี้ อันงวดใหม่อันใดครับ
งวดใหม่นั่นล่ะค่ะฝาที่เปิดอ่ะ
ฝาอันนี้
นั่นล่ะค่ะ
เอาเลขหยังล่ะบัดท่านี่ เบิ่งออกบ่ครับ
เห็นอยู่ค่ะ
เห็นอยู่บ่ แต่ว่าผมบ่คือบ่เห็น
สิมาจุดธูป
อ๋อ
เพื่อที่สิมาไหว้
มาไหว้
ก็เลยเปิด
ก็เลยเปิดออก เห็น ก็เลยเอานี่เลย
ก็เลยเอา
<laughs> สวัสดีครับ KokkokNews ครับ วันนี้วันที่ 19 ธันวาคม 2566 ครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ที่วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์หลวงพ่อไม่อยู่นะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาวัดเย็นๆ เช่นเคยได้ยินเสียงกวาดพื้นใบไม้ร่วงมากนะครับ ช่วงนี้ โอ้ที่แม่ตะเคียนยังมีคนอยู่นะครับ ใบไม้ร่วงก็มีคนกวาดพื้นอยู่นะครับ กวาดใบไม้ทำความสะอาดทุกวัน เดี๋ยวเราไปดูที่แม่ตะเคียน <laughs> ขยันแท้ กวาดบ่หวาดบ่ไหวแม่นบ่
แล้วก็ปิวไม่อีกคือเก่า
อันไหนก็
แล้วก็ปิวไม่อีกคือเก่า
กวาดแล้วก็มาคือเก่านี่แหละจังค่อยมีงานทำบ่หยุด <laughs> กวาดเบิดมือถึงใดมีคนมาหาแม่ตะเคียนหลายบ่ครับบ่มาอันบ่สามสี่เจ้าเพิ่นมาแก้บนบ่เป็นโชคดีนี่บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ
เลขแล้วว่าก็ซื้อ6เกียร์มันออก90ใช่ไหมว่าซื้อทะเบียนรถที่ขาวไหม
บ่สุยเลยครับ
เขาไม่ได้พันในหยังหรอกเขาถามนะเขาเลยเขาโลไปออกเฉยไหม
ออกเสยเลย บรรยากาศยามเย็นๆที่วัดป่าอรุณธรรมนะนี่ครูบาก็กวาดพื้นเดี๋ยวเรามาดูที่แม่ตะเคียนดีกว่าเราไปดูแม่ตะเคียนมีตอนนี้มีคนมาอยู่ที่แม่ตะเคียนนะครับ มาดูแม่ตะเคียน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนกันเนาะเนี่ยครับ
อ๋อ อยู่แถวนี้แหละค่ะ อยู่หลักเหลี่ยมค่ะ
อ๋อ อยู่หลักเหลี่ยม
จ้า
ครับ เขามาขอโชคบ่ครับ
แม่นค่ะ
เคยได้บ่
เคยอยู่ค่ะ
อ๋อเคยได้
งวดที่แล้วนี่ล่ะค่ะ
งวดที่แล้วได้เลขหยัง
อันแอดมินย่างไปเบิ่งอยู่ฝาอันปิดกล่องน้ำมันเด้อค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เขียนให้ก็ยังอยู่
โอ้ อยู่ฝาน้ำมันบ่
เปิดแม่นค่ะนี่ค่ะฝาตะเกียง
ค่ะตะเกียง
ใส
นี่ค่ะ
น้ำมันนะคะ
ใสใสใส
ย่างเข้าไปเบิ่งเลยค่ะนั่น
ฝาตะเกียงบ่
แม่นค่ะ
นี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
นี่58 158เอาไผมาเขียนให้
ก็จังว่าผู้ใดมาเขียนพวกหนูได้โชคงวดที่แล้วนั่นค่ะ
ก็เลยมาเบิ่งอยู่นี่
แล้วหนูก็เลยมาแก้เพิ่นแต่ว่าก็เลยมาขอใหม่นำค่ะ
โอ้ บ่รู้ว่าไผเขียนไว้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะบ่รู้ว่าผู้ใดเขียนล่ะตอนนี้มา
โอ้ ใสครับ ทางใดทางนั้นก็มีบ่ครับ
ฝานี่ก็เขียนให้กันแต่บัดที่นี่คิดว่างวดใหม่เด้อค่ะนั่น
เออ นี่
แม่บ่ค่ะ
อันนี้ อันงวดใหม่อันใดครับ
งวดใหม่นั่นล่ะค่ะฝาที่เปิดอ่ะ
ฝาอันนี้
นั่นล่ะค่ะ
เอาเลขหยังล่ะบัดท่านี่
เบิ่งเอาเด้อค่ะ
เบิ่งออกบ่ครับ
เห็นอยู่ค่ะ
เห็นอยู่บ่แต่ว่าผมบ่คือบ่เห็น
เรามาแล้วมองบ่ออกว่า
เบิ่งบ่ออกว่าเป็นเลขหยังดีครับหันเอาบุญผมบ่มีมาเนาะแต่อันนี้
เปิดออกค่ะนั่นเปิดฝานั่นออกเบิ่งค่ะนั่นล่ะค่ะบ่ค่ะฝานั่นล่ะ
158
คือกันบ่ค่ะ
ใส อันเนี้ยคือกัน
นั่น
ครับนี่
แต่ยังว่างวดที่แล้วนะพวกหนูมาน่ะ
โอ้ไผนอมาเขียนไว้
สิมาจุดธูป
อ๋อ
เพื่อที่สิมาไหว้นี่ล่ะ
มาไหว้
ก็เลยเปิดออกก็เลยเห็นเลข
ก็เลยเปิดออกเห็นก็เลยเอานี่เลย
ก็เลยเอา
<laughs> ได้หลายบันไดครับ
โอ้ยได้50 บาทนึงค่ะ
โอ้ครับดีใจนะ
ซื้อบ่หลายแต่ว่ามันถือเลขอันเขาเจ้านำค่ะ
ครับ
เลขดัง
อืม
ก็เลยได้ซ้ำนั่นแต่ว่าก็มาไหว้อันเอาลิปสติกเอาอันแนวแต่งหน้าเป็นแป้งพับเป็นหยังมาถวาย
เครื่องสำอางเอามาถวายแม่ย่าเนี่ยบ่ครับ
แม่นค่ะถวายไปแล้ว
ถวายแล้ว
ค่ะบัดนี้ก็เลยขอเพิ่นใหม่บัดนี้
ขอเพิ่นใหม่
ทางงวดนี้ได้หลายกว่าเก่าคันคือยังดังตั้งใจสิซื้อตู้เสื้อผ้ามาใส่ให้เพิ่นทางหลัง
ครับสาธุครับ
สาธุ
สาธุครับแต่ว่าเลขนี่คือเอาตรงฝาอีกฝาหนึ่งนั่น
แม่นค่ะนั่นล่ะค่ะเลี้ยวไปกัน
น่ะคืองวดใหม่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ อันบอกบุญนำกันค่ะ เที่ย
ครับ สาธุครับ ให้ญาติโยมของหลวงพ่อเนาะได้รับรู้นำกัน เมื่อนั้นผมก็เห็น 57 อยู่นี่เด้
แน่
ผมเฮ็ดคลิปออกไปในอยู่ข้างหน้า ครับ เฮ็ดไปก็เอฟซีก็ถือกันได้กันอยู่
แม่นบ่ค่ะ
ครับ นี่ผม
โอ้ สะพานบุญตัวนี้
ครับ ผมเห็นอยู่นี่ล่ะ ผมก็ซูมเอานี่แหมครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่
ยังบ่ค่ะนั่น
ยังอยู่ครับหั่น เลขนะ เลข 5 มาเบิ่งกับผมก็ได้ มาเบิ่งนี่ก็ได้
เห็นอยู่ค่ะ เลี้ยวไปน่ะ
ครับ นี่ เลข 5 ครับ นี่ มาเบิ่ง นี่ครับ เลข 5 นี่ครับ นี่ ตรงนี้ เลข 5 เลข 7 อยู่นี่ นี่ครับ เลข 5 อันนี้ก็เลข 7
แม่นค่ะ เลี้ยวไปเห็นเลข 5 อยู่
ครับ อยู่ตรงกลางน่ะ มีคนโชคอยู่ครับ อยู่นี่ก็ได้ โอ้ นี่เนาะ มาเห็นตรงนี้เนาะ 158 นี่ครับ ท่านผู้ชม แล้วงวดต่อไปนี่นะครับ นี่น้องเขาบอกว่าอันนี้ได้ตัวนี้ ตีเอาเด้อ ไผเห็นนะ <laughs> ผมดูไม่ออกว่าเป็นเลขอะไร ดวงใครดวงมันนะครับ โชคใครโชคมัน เพราะแต่ละคนก็เห็นไม่เหมือนกัน
ค่ะ แม่นอยู่
ครับ แล้วก็มีลุงคนหนึ่งเข้ามาลูบข้างนี้นะ วันก่อนเลขออกเขาก็ได้ 7 ได้ 3 ได้ 5 นะ อยู่นะครับ
อันงวดที่แล้วนะบ่ค่ะ
ครับผม มีคนโชคดีหลายอยู่ครับ แล้วมาดูตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้จุดโชคดีนะครับ จุดที่ได้ตัวเลขครับ พอดีว่าวันนี้ผมมาที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ ก็เงียบสงบดี ทางครูบากับลูกศิษย์วัดก็กวาดใบไม้ทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีผู้โชคดี ชาวบ้านเรานี่แหละนะครับ ชาวบ้านหลักเหลี่ยมมาครับ ไม่เห็นรถจอดเลย รถจอดอยู่ที่ไหน
เอาอันมอไซค์มา
อ๋อ เอามอเตอร์ไซค์มาครับ ครับผม
บอกบุญนำกัน
ขอให้โชคดีเด้อครับ เด้อครับ ได้หลายๆ ครับ บอกบุญด้วยกันอ่ะ น้องหนูน่ารัก
สวัสดีค่ะ
ครับ นักเรียนเพิ่งเลิกโรงเรียน
ค่ะ ก็เลยมาพี้เลยค่ะ
ครับผม ขอให้โชคดีนะครับ ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกเยอะๆ นะครับ ครับ นี่แม่ย่าตะเคียนนะครับ ให้โชคกับชาวบ้านนะครับ ก็มาถวายเครื่องแต่งตัวสวยๆ สำหรับสุภาพสตรีนะครับ นี่ครับคือตัวเลขที่เขาได้เข้ามา แล้วเขาเห็นตัวนี้ เขาก็เลยเอาตัวนี้เลย เขาจะมาจุดธูปแล้วพอดีเห็น เขาก็เลยเอาตัวนี้นะครับ ส่วนงวดนี้เขาบอกว่าเขาจะมาเอาฝานี้นะครับ ตามนี้นะครับท่านผู้ชม ขอให้แม่ย่า จงให้โชคกับศิษยานุศิษย์ญาติโยมที่มาที่วัดป่าอรุณธรรม แล้วก็ท่านที่มีจิตศรัทธาหลวงพ่อชุมพรสันตสีโล จงโชคดี ร่ำรวย ร่ำรวย หมดหนี้กันทุกท่านนะครับ สาธุครับ